จ้าจ้า
วันนี้นะ เดี๋ยวจะพาทีมนะคะ หัวหน้าส่วนของอำเภอแกดำมาช้อปปิ้ง นะคะ เขาเรียกว่าจะเรียกตรงนี้ว่า ศูนย์นะคะสรรพสินค้าห้างร้าน นะคะปลอดสารพิษ การช้อปปิ้งที่ศูนย์แห่งนี้ ศูนย์แห่งนี้ถ้าหากใครสนใจนะคะ สามารถมาได้ที่ โรงสีชุมชน บ้านวังแสงหมู่ 14 ตำบลวังแสงนะคะ หลักการนะคะในการช้อปปิ้งของศูนย์แห่งนี้คือทุกคนนะคะ จะได้ตะกร้าหนึ่งใบ นะคะ เดินดูสินค้านะคะที่เรามีไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ที่จะเป็นทั้งสลัดทั้งผักบุ้งนะคะ แล้วก็ มีโรงเรือนนะคะที่เราปลูกนะคะ ไม้เลื้อยก็คือพวกถั่วนะคะต่างๆแตงนะคะ บวบนะคะ ทุกพริกอะไรต่างๆ เราปลูกครบวงจรในนี้นะคะ พอท่านสนใจสมมุติว่าวันนี้ท่านอยากทำส้มตำท่านสนใจจะเอาอะไรในนี้ ท่านถือตะกร้า เก็บได้เลยนะคะ ทุกอย่างเราขายกิโลละ 50 บาท พอท่านได้สินค้าแล้วปั๊บนะคะ ไม่ได้บอกว่าต้องซื้อถั่ว10 บาท แตง10 บาทนะคะ ทุกอย่างท่านเก็บไปแล้วท่านขึ้นตาชั่ง สมมุติว่าท่านได้ทั้งหมดเนี่ยที่สิ่งที่ท่านอยากได้ตำส้มตำถ้าได้อุปกรณ์ครบแล้วไปชั่ง1 กิโลท่านจ่าย50 บาท ท่านสามารถเป็นอาหารได้หนึ่งมื้อหรือหลายหลายมื้อเลย ไม่จำเป็นจะต้องซื้อนี่10 บาท20 บาทนะคะ เราจะขายแบบนี้แล้วท่านจะได้ นะคะ ผักสดๆปลอดสารพิษ ถ้าท่านสนใจนะคะ ข้าวปลอดสารพิษเรายังมีที่โรงสีอีกนะคะ ท่านสามารถแวะไปซื้อข้าวได้ ด้านหลังนะคะ เราจะมี นะคะ สิ่งมีชีวิตกบปลาหอยเชอรี่สีทองอะไรต่างๆ เรามีครบนะคะ ท่านมาที่เดียว ท่านได้ของสดกลับบ้านไปเลย ไม่จำเป็นจะต้อง นะคะ ไปซื้อในตลาดถุง20 บาท30 บาทนะคะ ทุกอย่าง คุณหมอ
ค่ะ
ท่านมาวันนี้จะมาช้อปปิ้งวันนี้จะกลับไปทำอะไรกิน
ผัดเปรี้ยวหวาน
อ้าวผัดเปรี้ยวหวานอ้าว
แต่ว่าตำบักแตงกระแซ่บ
โอเค
ตำแตงค่ะตำแตงไข่ค่ะต้มไข่ค่ะ
จะบอกว่าท่านไปซื้อข้าว ท่านมีไข่ขายด้วยนะคะ ข้างในเขาเลี้ยงไก่ไข่ด้วยอ้าวมาเราจะเข้าไปเก็บเลย
นี่ค่ะได้ตะกร้าแล้วนะคะ
เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบอ้าวคุณหมอนะคะ
ค่ะกิโลละ 50 บาท
คุณหมอจะตำแตงวันนี้ดูซิว่าคุณหมอจะเอาอะไรบ้างอ้าวเชิญ
ค่ะ ตำแตงกับไข่ต้ม
อ้าวท่านพนักงานเชิญเชิญ
แตงไข่ต้ม
โอเค คุณหมอจัดเลย วันนี้ได้แตงแล้
มีแต่ลูก สวยๆนะคะ
ว โอเคค่ะ
ไข่ก็เลี้ยงแบบ
สวยมากค่ะ ปลอดสาร
อาหารบ้านๆกินลำนะคะ ข้าวลำ อันนี้ปลอดสารพิษเลยนะคะ
โอ้เยอะเลยใช่ไหมคะ
เรานำร่องเรื่อง
ใจเย็นๆ
การใช้ EM มีหมู่บ้านต้นแบบนะคะ
ใช่ใช่
ของที่นี่ ทุกครัวเรือนใช้ EM ผลิตใช้เองนะคะ
ปลอดสารค่ะ
เป็นผักปลอดภัยค่ะ
เป็นผักปลอดภัยค่ะ
ดูถั่ว
ดูถั่วนะคะ
ค่ะถั่ววันนี้ท่าน
สวยสวยงามค่ะ
ท้องถิ่นอำเภอท่านจะ
วันนี้จะตำถั่วกับไข่ต้มนะคะ
ตำถั่วไข่ต้มเนาะโอเค
ค่ะปลอดสารพิษทุกอย่างนะคะ ใช้ EM
มาเลยอ่ะดูสิ
มีมะเขือยาวด้วย
มะเขือยาวเนี่ยเอาไปจี้
ไป
อย่าไปจี้
กินน้ำปลาเด็กบอง
ตำแจ่วนะคะนี่ตำแจ่วค่ะ
low calorie ทั้งนั้นเลยค่ะ
โลแคลอรี่ค่ะ
low calorie
ดูสิคุณหมอ
ดูนี่ค่ะดูไหมคะ
มีแอบซ่อนอยู่ด้วยนะ
เชิญค่ะเชิญดู
ดู
อู้ยดกดกดก
ตาดีจังได้ตาลายเสียเด้
ดก ดกมาก
เนาะนะคะ ดูซิว่าเราอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน บอกเลยว่าอยู่นี่ปลอดสารพิษ
อุ้ยตรงนี้เยอะเลยค่ะเยอะเลย
100% ไม่เชื่อใช่ไหม
ยอด
ไม่เชื่อ
ยำเลยแม่นบอก
จะพิสูจน์ให้ดู นะคะ มั่นใจได้เลยว่าปลอดสาร 100% กรอบหวานมาก
ออกหวานมาก
หวานกรอบค่ะ ไม่มีสารเคมีนะคะ
ใช้ EM กันสุดยอดอุ้ยงามคักงามแน่
เราจะมีความสุขกับหนึ่งนะคะ
หวานกรอบ
ท่านจะมีความสุขกับการที่ท่านมั่นใจว่าท่านได้กินสองท่านเดินในสวนเนี่ยสิ่งที่ท่านเหนื่อยๆมาท่านก็มีความสุขนะคะ ว่าเราได้
ค่ะปลอดสารนะคะ
รู้แหล่งที่มา
แตงกวาก็มีค่ะ ค่ะแตงเล็กนะคะ มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะคะ
อู้ดกมาก
สดมากสดมาก
สดสดจริงๆกรอบ
อร่อยมาก ท่านจะมีความสุขในการช้อปปิ้งท่านจะไม่เสียดายเงินเลย ไปสอยสิ
แตงก็หวาน
กรอบ
ค่ะ
ได้ลูก
อ๋ออันนี้ได้หนึ่งลูกแล้วนะคะสดจริงๆค่ะ ไม่เหลือช้าแบบเกาะกัน น้ำแตงก็ตำกวนค่ะ
เห็นท่านมาเนี่ย เห็นท่านท้องถิ่นบอกว่าจะต
หวานกรอบมากค่ะ
เอาแตงกับตำถั่วเอานี่มาค่ะตำให้เดี๋ยวเอามือไหม
ำ ถั่ว กับไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่ต้มเราก็มีไข่เรามีสดๆและท่านเดินเก็บได้เลยนะคะแล้วเรายังมีหอยเชอรี่สีทองที่กรอบอร่อย
เอาค่ะ
ค่ะ
ด้วยเดี๋ยวจะพาท่านไปดู
เมนูบ้านๆแต่
สดจากต้นนะคะ
ใช่
low calorie นะคะ
เราทำไมไม่ไปดูของใหญ่ของยาวทางโน้นนะเห็นไหม
เร็วๆของใหญ่ของยาวค่ะ
เห็นไหมค่ะเห็นไหม
ยกกระจาดให้เลยนะคะ
เชิญค่ะ
คุณ ไหนคุณหมอ
มันบอกเอาอันเนี้ยมาแขวนไว้มันยาวกว่านี้เดี๋ยวก่อนนะ มีบอก เอาเนี้ยมาทวงหน่อยค่ะเอาเนี้ยมาทวงกัน
มา
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ยาวๆนะครับโอ้ยแกงอ่อมแกงอ่อม
เกรงใจไหม
แกงอ่อม
ผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ยังแกงอ่อมได้ด้วยนะเนี่ย เรามีบวบยาวนะคะ
อันนี้กับเขารถมาพูด
เนี่ย ยาวๆตรงนั้นเลย
อันนี้ปลูกยากค่ะ อันเนี้ย
ไม่เป็นประโยชน์เลยอย่ามาจ้องไว้มันคงความเจริญของเรา
มันบอกไข่แตกนะมันบอกไข่
นี่เด้นี่เด้เนี่ย
นะคะหลังจากเราเก็บผักเสร็จแล้วนะคะเราบอกว่าเมนูวันนี้เราจะ มีตำถั่วไข่ต้มเนาะก็จะพาท่านท้องถิ่นมาเก็บไข่สดๆนะคะ
ค่ะ เก็บไข่นะคะ
เพราะว่าในศูนย์เราก็เลี้ยงไก่ไข่ด้วยเนาะมาเชิญท่านท้องถิ่น
ค่ะวันนี้เราจะ ทำแกงไข่ต้มนะคะ
เข้าไปเลย
เจอแล้วนะคะหนึ่งฟองค่ะ นี่นะคะ ไข่ค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษ
ไก่อารมณ์ดี
ค่ะ วันนี้เราได้ไข่แล้ว
มา มา เทวทายานที่ไก่ จะเข้าไปดูนะคะเราเลี้ยงแบบ
นู่นอีสานนะคะ
ก็คือเศษผักเศษอะไรที่เราเหลือนะคะเราก็เอามาเลี้ยงไก่ นะคะ ดูซิว่าท่านท้องถิ่นจะได้ไข่ต้มไปกินกับตำถั่วไหม ไป
ค่ะ
เอาตะกร้ามาลูกเอาตะกร้ามา
เราตะกร้าหน่อยลูกได้อีก3 หน่วย ไป
ไปเข้าไป
โอ้ตะกร้าเนี่ย โอ้มันปกอยู่ เป็นยังไงมันไรมันออกเลย
เอ้ยไปโยกมันออก
มันก็เหนียว
ไข่ออกมาจาก
มันจะเปลี่ยน
เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บ
เดี๋ยว รอแป๊บนึงนะคะรอตะกร้า
นะ มานี่
ตะกร้ายังไม่มา
ดูซิว่าเราจะมีไข่ไหม
โหนี่เยอะมากเลย
นะคะ
นู่นกำลังหันซ้ายขวา
ไหนซิไหซิ พอได้ไข่ไปให้ท่านท้องถิ่น ต้มกินกับตำถั่วไหมอ้าว นางกำลังไข่อยู่เลยนะคะขอไข่หน่อยขอไข่หน่อย
โอ้ตัวนี้ก็มี
ดูจีอ๋อเราได้ไข่สดๆจ้า
ค่ะวันนี้ได้เยอะนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
อาเก็บท่านท้องถิ่น
ค่ะขอไข่ด้วยนะคะ แม่ไก่จ๋าขอไข่ด้วยนะคะ ขอไข่ด้วยนะคะ ขอหน่อยอีกนะคะ ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้ไข่ปลอดสารพิษนะคะจะไปทำ กับข้าวก็คือต้มไข่ กินกับตำแตงตำถั่วนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะปลอดสาร
สุดท้ายนะคะท่าน ผลสำลิดนะคะเมื่อสักครู่นี้ เราได้ตำถั่วนะคะกำลังตำถั่ว
ถั่วตำแตง
สดๆจากไร่ แตงนะคะตำแตงนะคะแล้วเมื่อสักครู่เราได้ไข่มาแล้วนะคะ ต้ม
ไข่ต้มนะคะ
ไข่ต้มยางมะตูมกับตำถั่วตำแตงนะคะมันสุดยอดอาหารนะคะที่เราสามารถมั่นใจได้นะคะว่า
ชิมให้หน่อยค่ะ
อาหาร
โอ้ชิมด้วย
เห็นไหม อย่าง
เยี่ยม
มันแต่เยอะมา
เยี่ยม
เราก็จะได้กินอาหารที่ปลอดภัยนะคะที่เราสามารถมองเห็นตั้งแต่การเพาะปลูกนะคะแล้วถ้าทุกครัวเรือนนะคะถ้าทุกชุมชนสามารถที่จะดำเนินการได้แบบนี้นะคะเราจะมีชีวิตที่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะและก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ชุมชนนะคะไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนให้ลำบากนะคะ
ท่านนายอำเภอกำลังมาพอดี ค่ะก็มาปิดคลิป
ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้ร่วมกิจกรรมร่วมโครงการนี้ด้วยกันนะคะ